สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผมครับช่างนงชัยวัฒน์สวิตครับ วันนี้เราจะมาดูแลรถมิตซูบิชินะครับ ไททันนะครับ มาด้วยอาการนะครับ เครื่องยนต์นะครับเร่งไม่ขึ้นเป็นบางครั้งนะครับ แล้วก็มีอาการสะดุดนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบแล้วนะครับ ได้พบว่า เอส ซี วี นะครับทำงานผิดพลาดนะครับ เราก็เลยทำการถอด เอส ซี วี ตัวเดิมออกนะครับ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนนะครับ นี่คือ เอส ซี วี ตัวเดิมนะครับ เป็นตัวสั้นนะครับนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ให้เป็นตัวยาวนะครับ ตอนนี้เราได้ เอส ซี วี ตัวใหม่มาแล้วนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นของ Isuzu ก็ได้นะครับสำหรับท่านใดที่จะเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้เราได้ เอส ซี วี มาแล้วนะครับ เราจะทำการประกอบใหม่นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังประกอบเข้าไปอยู่นะครับ ในขั้นตอนการประกอบนะครับ ก็ให้ดูแลนะครับ เรื่องความสะอาดนะครับ บางทีนะครับ อาจจะมีฝุ่นนะครับ ไปติดนะครับ ตรงหัว เอส ซี วี อาจจะทำให้ เอส ซี วี นะครับ มีปัญหาได้นะครับ ตอนนี้เรากำลังขันน็อตนะครับ เรากำลังอยู่ในขั้นตอนการประกอบนะครับ หลังจากที่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ขันน็อตเรียบร้อย เราจะทำการเสียบปลั๊ก เอส ซี วี นะครับ แล้วเราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ เราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เครื่องยนต์ติดนะครับ เครื่องยนต์ติดปกตินะครับ รอบเดินเบาปกตินะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหานี้อยู่นะครับ ก็ลองใช้คอมพิวเตอร์ตรวจสอบดูนะครับ ว่าค่าแรงดันของรันแรงดันรางนะครับ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือเปล่านะครับสำหรับคันนี้นะครับ อาการของเขาก็คือนะครับ ค่าของแรงดันรางนะครับ สวิงขึ้นลงนะครับ บางครั้งก็อยู่ สามหมื่น กว่า บางครั้งก็อยู่แค่ สองหมื่น กว่านะครับสำหรับท่านใดที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะครับ ก็ลองเอาเคสของผมไปลองใช้ดูนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่นะครับสำหรับผมช่างนงนะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมขอบคุณครับ